สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะครับ คราวนี้เราก็มา reaction ก็เป็นเหมือนกับเป็นโฆษณาออนไลน์ละกันเป็นหนังสั้นมินิซีรีส์เนาะไม่ใช่เป็น
อืม
P Variety แล้วก็เป็นของคริสสิงโตที่เรากลับมา เพราะว่าตั้งแต่คริสสิงโตหมดรายการ Friendship ไปเนี่ยเราก็พยายามจะหาว่าจะหยิบอะไรขึ้นมาทำดี
ใช่
ก็มีคนแนะนำมาแหละ เอาแบบรวมคลิปที่ไป fan meet ก็ได้นะคะต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเห็นแล้ว
ต่างประเทศหรืออะไรก็ดีอืม
เดี๋ยวพยายามจะเก็บมาว่าจะเอา meet ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาทำก่อน ทีนี้ก็เอานี้ขึ้นมาทำก่อนที่เห็นเป็นมินิซีรีส์แน่นอนเห็นชัดสุดก็คือเป็นมินิซีรีส์ของทาง
ครับ
Baby Bright ก็คือเป็นโฆษณาของ Baby Bright แล้วทำเป็น short series ขึ้นมา
ครับ
short film ขึ้นมาก็เลยโอเค ซึ่งแบ่งเป็น2ภาคภาคที่1เนี่ยก็คือออกตอนเมื่อสัก2ปีที่แล้ว แล้วก็ล่าสุดออกมาสักปีที่แล้ว ก็คือมี2 Product ในช่วงที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องต่อกัน
อือหือ
ทีนี้เดี๋ยวเขาจะ react ทั้ง2 part react part 1ก่อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะลง part 2ในวันถัดไปเลยครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ทีนี้ก็มาดูกันว่าเรื่องมันจะเล่าเกี่ยวกับอะไร ซึ่งเราจะเห็นมุมมองอื่นในการแสดงของตัวคริสสิงโต
ใช่
ก็เห็นซึ่งแฮมเคยจริงๆอ่ะอัน2อ่ะแฮมยังไม่เคยดูแต่อันที่อันแรกแฮมเคยดูแล้วอันแรกแฮมรู้สึกว่าการแสดงของน้องๆตอนนั้นคือแบบดีมากแฮมรู้สึกว่าเดี๋ยวลองให้พี่ลองดูก่อนว่าพี่รู้สึกยังไงกับ Baby Bright อันแรกอะไรเงี้ย
ได้เพราะว่าพี่ไม่เคยดูทั้งสองอันเลย
โอเคได้ครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง Baby Bright เนาะที่แล้วคามาที่อนุญาตให้เราทำ reaction ตัวนี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ครับ
ซีรีส์มี short film ทั้ง2อันเนี่ยมันมีเรื่องเล่าเรื่องอะไรของตัวคริสและสิงโตเนาะโอเคครับไปดูกันเลยดีกว่าไป จะบอกว่าอันแรกน่ารักมาก
เปิดมาแรงอย่างนี้เลยเหรอ
เพื่อนมาเพื่อนตาย
นิ่งไหมเนี่ย ใช้สูตรนี้ไง เออวะกูลืมว่ะ ปลาทองสมชื่อจริงเลยมึงเนี่ย นี่ มึงมองอะไรเนี่ย มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ย
ไม่เข้าใจ
โง่ชิบหายเลย
ก็คนอธิบายมันอธิบายไม่รู้เรื่องอ่ะ
นี่มึงว่ากูเหรอ ปิดการขาแข็งใช่ไหมเดี๋ยวนี้ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
มึงจะเฮ้ย มึงเขียนกูทำไมเนี่ยกูจำได้
ก็มึงเขียนกูก่อน
มึงเขียนกูมึงเขียนกูเหรอ อย่าแกล้งกู ยิ่งเล่นยิ่งโดนมึงเข้าใจไหม ไม่เอาแล้ว เชี่ยมึงช่วยหน่อยเร็ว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 
อะไร
เอาลงมาจับมา จับมานะ โอ้ เออ
อะไรของมึงเนี่ย เลอะไปหมดละ
เกือบไปแล้วเนี่ยดีนะเพิ่งมารั่วหน้าห้องอ่ะ
แล้วซื้อมาทำไมเนี่ย
ก็ กลัวมันเหงาไง
แล้วมึงจะย้ายออกเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อ ไม่ย้ายแล้ว
อ้าว
กูยังเดินทางพอไหวอ่ะ อีกอย่างกูยังหารูมเมทใหม่ไม่ได้ด้วย มึงว่า ปลาทองมันจะรู้ป่าวะ ว่านอกโหลมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะ
ปลาทองมันจะรู้ปะวะ ว่านอกโหลมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
นั่นดิ
เชี่ย
โอ้ย
ไอ้ตอด
เออ กูเอง มึงจะเสียงดังทำไมเนี่ย
มึงมาได้ไงเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ยเพื่อนรักมึงกลับห้องมาทั้งทีมึงไม่คิดทักทายหน่อยเหรอวะ
แต่มึงตายไปแล้วนี่ กูเพิ่งไปงานศพมึงมาเองอ่ะ
เออกูรู้แล้วตายแล้ว
แล้วมึง
นี่ผีอะ
อ๋อผี แล้วมึงแบบ พอมึงตายแล้วมึงก็ต้องรีบไปทำธุระเหรอแบบ
อ๋อผี
ไปเกิดใหม่อะไรเงี้ย
เออว่า จริงด้วย เฮ้ยมึงงั้น กูไปก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งไป
ไปไม่ได้แน่ๆเลยอะ
ไปไม่ได้อยู่ดีว่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
อ๋อ กูเคยดูในหนัง คนที่ตายแล้วไม่ได้ไปเกิดอ่ะ ต้องมีเรื่องค้างคาใจอยู่
อะไรวะ
มึงฝากด้วยนะ ไปละ ไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ว่ะ หรือจะเป็นเรื่องอื่น มึง ช่วยกูหน่อยนะ
อะไรน่ะ
ว่าลูก
รู้
แล้ว เผ็ดไหมไม่เผ็ด
นวดให้เหรอ
มึงนี่ค้างคาใจแต่เรื่องแกล้งกูทั้งนั้นเลยนะ
ก็กูคิดได้แต่เรื่องพวกนี้ว่ะ สรุปกูค้างคาใจเรื่องอะไรวะเนี่ย
กูจะไปรู้มึงเหรอ
ก่อนอันนี้เตียงมันไม่ชิดกันนะ
อืม
มึงไปสัญญาอะไรกับใครไว้หรือเปล่า
ตอนนี้เตียงชิดกันละ
ถ้านอกจากเรื่องที่ต้องช่วยมึงจีบน้องเลมอนเนี่ย ก็ไม่มีแล้วนะเว้ย
นั่นเด น้องเลมอน
โห นี่มึงได้นอนปะเนี่ย
ก็ถ้ากูไม่ต้องพะวงว่ามึงจะเขียนแขนกูเมื่อไหร่เนี่ยหน้ากูคงใสไปแล้ว
พังอย่างนี้พัง กูจะได้ไปเกิดไหมเนี่ย โทษนะนี่หน้าหรือน้ำตกเนี่ย
แซ่บเหรอ
ใช่ไหม
แซ่บ
ไม่เป็นไรกูไม่นี่
Baby Bright เจลเย็นเลมอนเชอร์เบตฟิตรูขุมขน ปรับผิวกระจ่างใส ปิ้ง
โอ้โห
ตายตาหลับแล้วกู
ให้ครับ
ปลาทองมันจะรู้ปะวะ ว่านอกโหลมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เธอเคยเข้าใจเราบ้างไหมอะ ไม่เคยเข้าใจอะไรเลย
เธอต่างหาก ที่ไม่เข้าใจเราเลย แล้วซื้อมาทำไมเนี่ย
ก็ กลัวมันเหงาไง
ให้ฉันเดาครีมแตงโมครีมสตรอไอ้ มะเขือเทศเหรอ
ไม่ได้ไปไหน
ไอ้ต๊อด มึงอยู่ไหน กูรู้นะมึงยังอยู่อ่ะ
ไอ้ต๊อด
ต๊อด ไอ้ ตอน ไอ้ตอด
ไอ้ตอด มึงจะไม่ออกมาใช่ไหม ถ้ามึงไม่ออกมา กูจะไปหามึงเอง
มึงรู้ได้ไงวะ
กูไม่เคยบอกน้องเลมอนว่ากูชอบมะเขือเทศกับแตงโม
กูก็ไม่เคยบอกว่ามึง เออ กูบอกเองอะ พอใจยัง
กูว่าละ
แล้วมึงไม่คิดบ้างเหรอวะ น้องๆเขาอาจจะรู้เองก็ได้
ไม่อะ ก็มึงยังไม่ไปเกิดนี่
มึงรู้ได้ไงวะ
กลัวแบบเนี้ย
แล้วทำไมมึงยังไม่ไปเกิดสักที
ก็กูไปไม่ได้
แล้วมึงก็เลยเอาเรื่องของกูไปบอกกับน้องเลมอนเนี่ยนะ
ก็กูคิดว่าที่กูไปไหนไม่ได้อะ ก็เป็นเพราะมึงกับน้องเลมอนยังไม่ลงเอยกันจริงๆไง
แต่มึงก็ช่วยให้กูกล้าไปสารภาพรักกับน้องเลมอนแล้วไง
แต่กูก็ยังอยู่ที่นี่ไง
แล้วมันต้องขนาดไหนวะ ต้องให้กูกับน้องเลมอนแต่งงานมีลูกกันเลยไหม แล้วทำไมมึงไม่โผล่มาให้กูเห็นชัดๆ กูคิดถึงมึงนะเว้ย
ก็กูว่าจริงๆแล้วกู
มึงเป็นเพื่อนกูมาตั้งนานน่ะ มึงนึกจะตายมึงก็ตาย นึกจะหายไปมึงก็หายไป มึงเคยแคร์กูไหม มึงเคยเห็นหัวกูบ้างไหม
แคร์มึงดิวะ
แคร์แล้วมึงทำกับกูแบบนี้เหรอ สุดยอดไปเลยเพื่อน
กูขอโทษ
แล้วกูต้องให้อภัยมึงไหม
มึงฟังกูก่อนดิวะ
คราวนี้อะไรอีกอะจะต้องให้กูว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หรือว่าจะให้กูแค่ขนมครกมึงแดก
มึงฟังกูก่อนมึงเงียบแป๊บนึง จริงๆแล้ววันที่กูโดนรถชนตายอ่ะ กูกำลังไปหามึง
โอ้โห สุดยอด นี่มึงกำลังจะโทษว่าเพราะกูอ่ะเพราะกูมึงก็เลย
กูชอบมึง
อะไรนะ กูถามมึง
กูบอกว่ากูชอบมึง โอเคปะ กูชอบมาตั้งนานแล้ว
มึงรู้ไหม กูพยายามจะบอกมึงตั้งหลายครั้ง แต่กูก็บล็อกตลอด
โอเคแล้ว
บีบีครีมแตงโม ปกปิด
ไม่มีอะไรเลย Baby Bright บีบีแตงโมปกปิดปังปาดแล้วเนียนนะเกลี่ยง่าย
มึงชอบกู มึงจริงๆแล้ว
จริงเรื่องที่คาใจอ่ะก็คือเรื่องนี้แหละ
เดี๋ยวมึงฟัง
มึงไม่เป็นต้องพูดแล้วเว้ย
มึงแต่ว่า ตอนฟัง
จากเนี้ย มึงดูแลน้องเลมอนดีๆไปละ
ตอน เดี๋ยว กูก็ชอบมึงเหมือนกัน
กูว่าแล้ว
เชี่ย นี่มึงยังไม่ไปเกิดอีกเหรอวะ
อ๋อ พอดีข้างบนเขาบอกว่าคิวเต็มอะมึงต้องรอตั้ง3 วันเนี่ย
อ๋อ
แล้ว เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
อะไร
ถามว่าเมื่อกี้มึงว่าไง
กูบอกว่า กูชอบมึง
มาบอกอะไรเอาป่านนี้วะ
สายไปนานเลยนะ
มึง
ฮะ
เพื่อนตายตลอดไป เป็นยังไงบ้างครับพี่แอด
คือเอาจริงๆความยากของการทำหนังสั้นหรือว่าเป็นแบบนี้
อ่ะนี่สายพี่แอดเลยอ่ะ
คือมันต้องบิวยังไงให้เรื่องมันกระชับแล้วเข้าใจและส่งอารมณ์ได้คนดูเชื่อแล้วความยากเพิ่มขึ้นอีกคือเราจะ
อืม
tie-in สินค้าเข้าไปยังไงให้ไม่ดูไม่ขาดไม่เกินให้มันพอดีกับเรื่องที่มันใส่เข้ามา พี่ว่าคือเอาจริงๆนะสองคนเนี่ยทำการแสดงถือว่าทำได้ดีมากอันเนี้ยมันไม่ต้องข้อสงสัยเนอะเขาก็แบบตั้งแต่เล่นสมัยตอนโซตัสอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็
อันนี้คือเขายังไม่ตอนที่ช่วงเขาเล่นอันเนี้ยตอนที่เขาเล่นโซตัสซึ่งแบบยังไม่ได้เก่งมากนะ
อืม
อืมเขา
แต่ถือว่าเอาจริงๆพี่ว่าการถ่ายทำเองอย่างมากก็ได้คิวแค่วันเดียวอะที่ถ่ายกันทั้งหมดอะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ยนะหนึ่งวันคุณทำอะไรได้บ้างแล้วก็มันมีสองคนล้วนๆเลยหนักๆที่จะต้องแบบเธอตลกโบ๊ะบ๊ะกันแล้วก็ต้องมาคอยซึ้งกันแล้วก็มาบอกความรู้สึกกัน
ใช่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  แล้วบอกความรู้สึกบางทีคือเล่นกันแบบสุดพลังมากอ่ะอืม
อืม แล้วพี่ว่าจริงๆแล้วอะสินค้าเองที่เขาเข้ามามันก็เลยดู blend กับในสิ่งที่เขาพยายามจะบอกว่าอันนึงก็คือแบบอ่ะเราจะได้แบบหน้าใสมั่นใจกับอีกอันนึงคือเวลาเรามีความลับเรายังบอกเขาไม่ได้อันเนี้ยมันช่วยปกปิดไว้ มิดชิดแล้วก็เนียนไม่มีใครเห็นคือพี่รู้สึกว่ามันก็ดูแบบเออไม่เคอะเขินมันดูเข้าไปได้ด้วยกันได้ดี
มันหาทางลงในตัว Product ได้ดีเนาะเขารู้สึกแบบมันไม่ต้องเน้นว่าเป็น
อืม
Product เด่นๆออกมาเลยแต่คือเอาแค่ชื่อในการ
ถูก
linkage กับคำว่าเลมอนเอาแตงโมกับมะเขือเทศมาเปิดหน่อยให้รู้ว่าจะ
อืม ของชอบ
เตรียม จะโชว์เรื่องนี้แล้วนะเดี๋ยวจะโชว์ Product ต่อไปแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็มาแบบปกปิดเนียนใสอะไรเงี้ย
อืมอื มอืม คือถ้าจะเอามาทาแบบ BB อย่างเงี้ยสมมติเอา BB ครีม CC ครีมอะไรมาทาหน้าผู้ชายมันก็ดูแบบแปลกๆปะแต่พอแบบเขียนเหมือนความลับที่เลไม่อยากบอกเธอแต่เหมือนเอาครีมเนี่ยปิดได้เนียนด้วยไม่มีเธอเธอไม่รู้ด้วย
อืม อืม อืม
มันก็ดูแบบเออมันก็ make sense เออพี่ถือว่าคนทำมาทำได้ดีทำได้เก่งเลยแหละสำหรับการ
อืม อืมคิดบทออกมา
เล่าเรื่องให้กระชับให้มันได้ถึงความสนุกตลกแล้วก็มีความแบบดราม่ามีความซึ้งอยู่ในนั้นแล้วก็ขายของได้มันคือครบเบ็ดเสร็จในไม่กี่นาทีถือว่าเก่งมาก
อืมอืม
ทั้งนักแสดงเองน้องๆสองคนทั้งคริสแล้วก็สิงห์
อื
อืม
มคือเป็นงานยากของทางคนทั้งคิดบทมาคิดได้ทำพวกนี้ออกมาแล้วตัวนักแสดงเองก็ต้องเหนื่อยด้วยภายใน1
ใช่
วัน2 วันต้องให้จบทั้งหมดนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเก่งเก่งและการแสดงเขาว่ามันเหมือนกับแบบเขาก็ทำเป็นอารมณ์เหมือนตัวละครเต็มที่เลยอะไรเงี้ยอาจจะใส่เกินตัวละครด้วยซ้ำคือเหมือนกับว่าเอาตัวเองอะสวมลงไปด้วยแล้วก็ใส่ลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยอืมครับ
อืม ใช่ ยิ่งตอนเขาใส่กันตอนดัดฟ้าในที่บอกว่าก็กูชอบมึงอีกคนนึงก็ใส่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 ไม่ยอมไปสักทีอย่างนั้นอย่างนี้ไปบอกความลับกูทำไมอะไรเงี้ยแบบฉากนั้นคือแบบบอกตรงนะ
อืม อืม ยาก
เออ
บทยาวแหละดูบทจะต้องจำบทไม่พอต้องใส่อารมณ์อีกอืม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 เก่งเก่งเก่งสองก็เขามาฝีมือแหละที่เราดูกันมาแล้วถึงบอกว่าน้องเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าจากที่เราเห็นอะไรแบบนี้จนถึงปัจจุบันแบบว่า
ใช่ แล้วมันต้องใส่กัน อืมใส่กันเต็มเลยอ่ะอืม
เขาพัฒนามาไม่หยุดเลยอะไปเรื่อยๆ
อืม แล้วไม่ใช่การแสดงเดียวนะบนเวทีร้องเพลงอะไรแต่ละคนแรปเลิฟก็ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ
ร้องเพลงบนเวทีอะไรอีก performance ต่างๆเดี๋ยว้จากนั้นมาถึงจุดนี้คือแบบเขาไม่หยุดเลยอะเขาเก่ง
จริงๆถ้าไปดูผลงานเก่าๆก่อนหน้าเนี้ยแล้วก็กลับมาดูว่าจริงๆงานล่าสุดที่เขาทำจะเห็นได้เลยว่าการพัฒนาของน้องมันคือการก้าวกระโดดแล้วก็ไปในทางที่ดีแล้วก็ความสามารถมันก็รอบด้านขึ้นด้วยจริงๆอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่โอเคครับผมก็อันนี้แพมที่ให้ดูเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆพี่แอดเป็นสายนี้เลยเขาเป็นคนสาย marketing เลยเขาต้องแบบว่าเอา
อืม
product ไปลงกับอย่างนี้แหละโฆษณาหรือไม่ก็ short film มินิซีรีส์เพราะฉะนั้นเขาอยากให้พี่แอดพูดว่าพอเห็นแบบนี้เรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเนาะ
อื ม
เพราะว่าแพมว่าเราไม่ได้เป็นสายคนที่เรามาทำโฆษณา short film อะไรแบบนี้เราไม่ได้คนขาย product อะแต่พี่แอดน่าจะเข้าใจได้มากกว่าว่าความยากของมันในการทำอะไรพวกนี้มันยากขนาดไหนอะไรเงี้ย
เพราะเจ้าของแบรนด์เองเขาก็เสียตังค์เพื่อจะทำคอนเทนต์ถูกปะล่ะ
ถูก
แล้วเราจะทำไงให้นักแสดงเนี่ยพูดในสิ่งที่เราอยากจะขายด้วยและมันไม่น่าเกลียดเกินไปหรือ
ไม่ยัดเยียด
อืมใช่แล้วทำให้คนดูรู้สึกรักแบรนด์ของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รักนักแสดงเอ็นดูผลงานแล้วก็การแสดงของนักแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคำว่าเขาก็รัก คือต่างคนต่างเหมือนกับเป็น relate กันเนาะเพราะว่าพอเขารักกันพอความสัมพันธ์มันเกิดขึ้น
อืม
ตัวคนที่เป็นคนแฟนๆของทั้งสองคนก็รักแบรนด์ไปด้วยติดกับแบรน่
ใช
ด์ไปด้วยเขาตอนนี้ปัจจุบันเขายังเป็นพรีเซนเตอร์กันอยู่เลย Baby Bright ใช่คือแบบก็ยังแบบว่าเขาก็ยังผูกติดกันมา
Baby Bright เนี่ยเหรออ๋อ
2-3 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็ดีอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับก็อันนี้สำหรับ part หนึ่งเดี๋ยวไปดูต่อว่า part 2เนี่ยจะเป็นยังไงเขาการแสดงเขาพัฒนาขึ้นไปอีกหรือเปล่าจากกับ
จะเป็นยังไง
part ปีต่อมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันก็ฝากไว้ด้วยครับกับช่อง ATHCHANNEL นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามได้สองช่องทาง
ครับ
YouTube Instagram Twitter นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไป part 2เนาะก็ไปดูว่าเขากำลังจะเล่าเรื่องใหม่แล้วมันเป็นเรื่องต่อจากอันนี้หรือเปล่า
ใช่ หรือว่าเป็นเรื่องใหม่เลย
หรือเป็นเรื่องใหม่เลยครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันเป็น product รู้สึกเป็นแบบเป็น Baby Bright เหมือนกันนี่แหละแต่เขาจะเล่าเรื่องไหนต่อไปโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันใน
โอเค
part 2นะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย